สวัสดีเพื่อนชาว SDGO อีกครั้งนะครับพบกับผมนาย Hidehara นะครับ วันนี้นี่ครับมา ตะลุย mission ที่5สิครับ ซึ่งมีชื่อว่า Luna Base ไอ้ Luna Base นะครับ วันนี้มาผมมาพร้อมกับหุ่นยนต์ตัวใหม่ครับ คู่ใจครับ นั่นคือ หุ่นยนต์ตกใจนะครับ หุ่นยนต์ตกใจ โอ้กันดั้มนะครับทุย ก็กล้าเล่นน้องมุกอย่างนี้ นะครับมาพร้อม โอ้กันดั้มนะครับโอ้กันดั้มจริงนะครับ เอาละครับ mission นี้ไม่ยากครับ mission นี้ก็ ไม่ยากทุก mission แหละผม <laughs> บอกไม่ยากทุก mission แน่นอนครับเพราะมันเป็นเพราะผมเล่นแต่ very easy ทุก mission เลยครับ ลองพวก hard พวก expert ผมก็บอกว่ายากเลยครับนี่แค่ very easy ผมเลยไม่เท่าไหร่ครับ <coughs> mission นี้ครับแนะนำตัวยิงนะครับ mission ที่แล้วอาจจะพอ mission ที่ผ่านๆมาอาจจะเอาตัวฟันตัวอะไรอย่างนี้ได้ครับแต่ว่า mission นี้ครับแน่นอนครับ mission นี้ต้องยิงครับผมแนะนำเลยต้องยิงครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าโอกันดั้ม โอกันดั้มนี่ครับ ออกสิพอเราบอกว่าโอกันดั้มนะครับ ถ้าคนอื่นอาจจะอ่านว่าโอกันดั้มนะครับแต่ผมไม่ให้แต่ถ้าคลิปผมผมจะอ่านว่าโอกันดั้มนะครับ ส่วนถ้าเป็น double O นะก็อ่านว่าโอครับแต่ตัวนี้ต้องโอกันดั้ม นี่ครับ ไม่รู้จะซุยแล้วครับระหว่างรอคนนะครับ เอาละครับเขาบอกไปแล้วก็ไปเลยครับ บอกเขานิดนึงถ่ายคลิปอยู่นะครับ นะครับคอสบูกันทำ X3 นะครับเหมือน ที่แล้วเลยนี่ครับ กี่โมงเนี่ย17 นาฬิกาที่ โอ้ย ครับ <coughs> ฉากแรกนะครับเปิดมาครับ เราจะเป็นลูกเรือไวเบสครับอีไปเลยโอ้กันดั้ม ครับมีหน้าที่ทำอะไรครับ ยิงหุ่นที่จะเข้ามาครับ นี่ครับยิงเข้าไปครับ ยิงไม่ต้องยั้งครับไม่ต้องประหยัดกระสุนครับ เพราะเดี๋ยวมัน reload ให้อยู่แล้วครับ นี่ รู้จักรีวองเอามาร์กไหมเอามาร์กเอามาเอามา ก็จะมาเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าหมดกี่ตัวครับ หรือว่า ยิงให้มันหมดก็หมดไปก็พอครับโอ้โห ง่ายดีไหมครับหมดแล้วครับหลังจากลูกเรือเบสทำการป้องกัน เรือแล้วก็จะไปจัดการ <coughs> ฐานทัพบนดวงจันทร์นะครับ ฉากที่2ครับ ฉากที่2แล้วก็จะทำลายเนี่ยครับ รอบๆข้างจะมีป้อมปืนครับ ให้เราทำลายนะครับ เรามีที่ไม่หาทำลายครับ ยิงๆเลยครับ แต่ว่าที่ไม่ปกติก็คือว่าจะมีพวกหุ่นพวกนี้ครับ เกลพ่อครัวนะครับ เกลกุ๊กทุย นะครับ มาคอยรบกวนการทำลายป้อมปืนเราครับ เราอย่าไปยอมครับ อย่าไปยอมครับ ไม่สนใจไม่ช่วย <laughs> ไม่ใช่ละ ไม่สนใจครับ เราอย่าไปสนใจครับ เป็นพวกที่ร้องความสนใจนะครับ เรายิงแต่ ป้อมปืนเดียวนะครับ เพียงพอแล้ว แค่นี้ก็ผ่านแล้ว ไม่จำเป็นต้องยิงนะครับ ไม่จำเป็นต้องยิงพวกเกลียวกุ๊กนะครับ ยิงแต่ป้อมเดียวพอครับ <coughs> นี่ก็ผ่านแล้ว ยกเว้นจะเป็นแบบพวก mission พวก quest อะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นจะให้ยิงก็แล้วแต่ แต่ว่า ผมมารีวิวเฉยๆครับผม เพราะนั้นผมไม่จำเป็นต้องยิงครับ เอาละครับ เอาละครับ ตอนนี้ อะไรนะ ฉากที่3ครับ เหมือนเดิมครับ ยิงป้อมเหมือนกัน แต่ป้อมจะเปลี่ยนจากสายกรรไกรเป็นสายกระดาษนะครับ สำหรับ easy นะครับ สำหรับ very easy นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็จะมี พวกพ่อครัวนะครับ มาคอยตีเรานะครับ เราไปสนใจครับ ที่พิเศษก็คือด่านนี้อยู่ในอากาศครับ เวลาบินปุ๊บมันจะ ค้างตัวนาน อุ๊ย นิดนึง นิดนึง ไม่ยอมหรอกนะ นะครับ เราอย่าให้มันตีครับ ถ้ามันตีเราก็ตายเหมือนกันครับ <coughs> ก็ถ้ายิงหมดก็จะจบฉาก3 ถึงฉากสุดท้ายครับ ลุยบอสครับ ไม่ใช่บอสหรอกครับ เลือดฐานทัพใหญ่นะครับ <coughs> จาก mission 2ที่เรา กันฐานนะครับ เรามาทำลายฐานชาวบ้านชาวช่องบ้างนะครับ <laughs> เอาละครับ โอ้ย ก็ มันยากที่เลย ด่านนี้จะยากตรง mission สุดท้ายเลยนะครับ ไอ้ตรงฉากสุดท้ายครับ ตรงที่ว่านี่ครับ ตรงนี้เลยครับ เห็นอะไรไหมครับ ก็คือ ตัวยาน ตัวฐานฝั่งตรงข้ามจะคอยปล่อยพวก missile ออกมานะครับ แล้วก็ วันดีคืนดีถ้าเกิดมันลมไม่ดีมันก็จะชาร์จลำแสงตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นแหละครับ ตรงนั้นแหละครับ มายิงใส่เราให้เราเสียชีวิตอย่างรวดเร็วนะครับ เราต้องคอยหลบหลัง โอ้ยไม่ทันนะ mission นี้ไม่ยากครับ หลบหลังเสาแล้วยิงเดียวนะครับ <coughs> คือถ้าสามารถกำจัด ตัวนี้ได้ครับ ก็จะ mission complete ทันทีนะครับ นี่ครับ เราอย่าไปยอมครับ เราต้องรีบยิงให้มันจบให้ไวครับ หลักการเล่นฐานนี้ครับ ไม่ยากครับ หลบหลัง ถ้าเป็นแบบ ฐานอื่นไม่ easy ก็ หลบหลังเสาต้นนี้ครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ครับ นะครับ แล้วก็ยิงนะครับ มันจะไม่โดนท่าไม้ตายนะครับ ไม่ได้ไปโดนท่า beam อย่างเงี้ย beam มันล็อกเป้าแล้วครับ นี่ครับไม้ตายก็ใส่ได้ครับสำหรับฐานนะครับ <coughs> ผมลืมบอกไป หล่อไหมล่ะ โอ้กันดั้ม นี่หล่อครับพอฐานพังก็จะ section clear นะครับ mission complete นี่ครับ ตามนั้นนะครับ ไม่ยากครับ ไปลองเล่นดูแล้วกันนี่ครับ อันว่าการรีวิว รีวิว mission ที่ 5 ครับ